จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมา ก้อยหนังงัวจ้านี่หนังงัวที่ต้มไว้ก็สิเปื่อยจักหน่อยจ้า นี่แหละมันยำง่ายจ้า กับพริกแดงด้วยจ้านี่ ข่าไข่จ้า เทียม นี่ก็หนังงัวจ้ะ หนังงัวต้มไว้จ้านี่จนเปื่อย เปื่อยจักหน่อยอยู่จ้ะนี่แหละกินง่าย คันซื้อเขามาก็นั่งกันหยาบหยาบพี่น้องเอ้ย จ้ะนี่ก็เครื่องจ้ะ ก็ใส่บักนาว ใส่ผงนัวจ้ะ หอมแดงหั่นด้วยจ้ะนี่เป็นแว่นจ้ะก็มีใบบักกูดจ้ะใบบักกูดแล้วก็ หอมเปรย์ผักชีจีนจ้ะนี่เครื่องซ้ำนี่แหละจ้ะ ก็ข้าวคั่วด้วยจ้ะนี่ โอ้ ใส่ข้าวคั่วไปคือจังหอมอยู่ตัวจ้ะ จ้ะใส่น้ำปลาจักหน่อย จ้ะนี่ก็หอมดีอยู่จ้ะ จ้ะเฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ สำหรับก้อย หนังงัวหรือลาบหนังงัวมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนได้ด้วยจ้าให้พี่น้องติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยจ้าสวัสดีค่ะ